ลดน้ำหนักแบบ IF ลดพุงลดเอว ช่วงกิน ช่วงอด อะไรได้บ้างสำหรับมือใหม่ สวัสดีครับ ผมโค้ชโจสุขภาพดีเราปั้นได้ วันนี้คุณดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหรือยัง ไม่มีใครสามารถดูแลสุขภาพคุณได้ดีนอกจากตัวคุณเอง วันนี้ครับเราจะพูดถึง IF สูตร 16/8 ครับสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือคนครับที่รู้อยู่แล้วครับ อาจจะมีประโยชน์เพิ่มเติมความรู้ได้ครับผมก่อนอื่นครับ เรามารู้จักคำว่า IF ก่อนเลยนะครับผม Intermittent Fasting ครับหรือ IF ครับคืออะไรก็จะบอกสั้นๆ ง่ายๆครับว่ามันคือการกินแบบจำกัดเวลา 24 ชั่วโมงครับหรือว่า 1 วันครับเราก็จะแบ่งเวลาการกินออกเป็น 2 ช่วงครับช่วงอดเขาจะเรียก fast ช่วงกินเราจะเรียก feed ครับผม IF ครับที่นิยมทำก็คือ IF สูตร 16/8 ครับ 16 ตัวแรกครับผมก็หมายถึงการอดอาหารให้ได้ 16 ชั่วโมงครับ 8 ตัวหลังครับก็หมายถึงช่วงกินได้ 8 ชั่วโมงครับช่วงที่กินเราสามารถครับเริ่มกินตั้งแต่ 8 โมงเช้าและจะนับไปถึงอีก 8 ชั่วโมงจนถึงก็คือเวลา 4 โมงเย็นนั่นเองครับช่วงนั้นเราจะเรียกว่าเวลาการกินเราสามารถครับกินแบบ 3 มื้อกินแบบ 2 มื้อก็ได้ครับขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตการทำงานของเราครับส่วนโค้ชโจครับก็จะกินตอนเที่ยงครับโดยจะรวบมื้อเช้าและมื้อเที่ยงครับมารวม กันเลยและก็จะไปจบที่ ตอนเย็นคือ 2 ทุ่มครับแต่โค้ชโจก็จะกิน มื้อเย็นครับไม่เกิน 6 โมงเย็นครับเพื่อให้ร่างกายของเรามีเวลาย่อยอาหารแล้วก็มีงานวิจัยครับยิ่งเราอดมากกว่า 12 ชั่วโมงขึ้นไปครับผม ก็ยิ่งทำให้เราลดความอ้วนได้ดีครับ IF สูตร 16/8 ครับมีการอดมากกว่า 12 ชั่วโมงเพิ่มขึ้นถึง 4 ชั่วโมงครับรวมแล้วอดได้ 16 ชั่วโมงเลยถือว่าเป็นโบนัสในการที่ทำให้ร่างกายของเราดึงไขมันไปใช้ได้ดีครับเราต้องอดอาหารให้ได้อย่างต่ำ 12 ชั่วโมงครับแต่ถ้าใครอดอาหารได้มากกว่า 12 ชั่วโมงขึ้นไปก็ถือว่าดีเลยครับผม แต่เรานะครับช่วงกินเราก็ต้องกินสารอาหารต่างๆให้ถึงและอย่าเยอะจนเกินไปด้วยครับทำให้การลดน้ำหนักไม่ลงสักทีครับหรือว่าไม่ผอมสักทีครับก็เลยเป็นปัญหาครับของคนที่ทำ IF ว่าช่วงทำ IF ช่วงกินกินอย่างไรช่วงอดอดแบบไหนครับแล้วก็ช่วงฟีดหรือช่วงกิน กินอะไรได้บ้างครับโค้ชโจจะให้ 5 ข้อนี้ครับเอาไปปรับใช้ ดูน้ำหนักของเพื่อนจะลดลงได้อย่างแน่นอนครับผม ข้อที่1ช่วงที่คุณกินคุณต้องไม่กินน้ำตาลครับ ข้อนี้เอาปากกามาวงเลยนะครับ การทำ IF ครับเป็นการทำจำกัดเวลาการกิน มันมีกฎอยู่ 3 ข้อนี้ก่อน ที่ผมจะเคยพูดไปในคลิปก่อนๆครับ 1 ครับ เราต้องปรับสารอาหารก่อนครับ บางคนกินแบบ plant-based บางคนกินแบบคีโตครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปครับ เราสามารถดัดแปลงการกินขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเราครับ เช่น บางวันครับเรากินเนื้อสัตว์ กินข้าว กินผักด้วยครับ บางวันเราอาจจะกินเป็นโปรตีนจากพืช เช่นเต้าหู้ พวกเห็ด กินเผือกมันแทนข้าวครับ เอาไปปรับใช้ในการกินได้ 2 ครับ การจัดเวลาการกินครับ การทำงานของคนแต่ละคนครับไม่เหมือนกันครับผม บางคนนะครับสะดวกกินอาหารตอนเช้าครับ บางคนก็สะดวกเริ่มกินนะอาหารตอนเที่ยงครับ การทำ IF ครับเป็นแค่การจัดเวลาการกินนะครับผม แต่ไม่ใช่ช่วยให้ลดน้ำหนักครับ ยิ่งเราอดให้ได้มากกว่า 12 ชั่วโมง ก็จะทำให้ครับร่างกายดึงไขมันไปใช้มากขึ้นครับ แต่ว่าไม่ใช่จะผอมเลยนะครับผม ถ้าคุณกินสารอาหารต่างๆไม่ดี มันก็จะดึงสารอาหารมาใช้ได้ไม่ดีเช่นกันครับผม 3 ไปสร้างระบบการเผาผลาญให้ดีด้วยการออกกำลังกายวันละ 10 ถึง 15 นาที เพื่อเพิ่มเตาเผาผลาญให้พลังงานให้ร่างกายของคุณบ้างครับ ที่เราพูดเนี่ยครับคือ IF เป็นแค่การจัดเวลาการกินเท่านั้นครับ แต่สิ่งสำคัญช่วงกินคุณกินอะไรระหว่างวันครับผม ถ้าคุณอยากผอมคุณต้องตัดน้ำตาลครับ พวกขนมต่างๆ เครื่องดื่มต่างๆ ที่มีส่วนผสมของน้ำตาลออกให้หมดเลยนะครับผม บางคนนะครับทำ IF ครับ แต่ไม่เคยตัดน้ำตาล ร่างกายครับก็จะดึงพลังงานจากน้ำตาลไปใช้ครับ เพราะว่าร่างกายครับดึงน้ำตาลไปใช้ได้ง่ายกว่าครับ ดังนั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าคุณนะครับอยากลดน้ำหนักให้สำเร็จครับ คุณต้องตัดน้ำตาลของหวานต่างๆ และรวมถึงเครื่องดื่มรสหวานต่างๆครับ เพื่อให้ร่างกายครับไปดึงไขมันออกมาใช้นั่นเองครับผมก็ใจตรงกันนะครับผม แต่ถ้าเรานะครับไม่ได้ทำอาหารกินเอง สั่งอาหารกินนอกบ้านอาหารตามสั่งครับ ตอนสั่งครับเราก็พยายามบอก แม่ค้าว่าไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวพวกผัดไทยต่างๆครับ เราก็พยายามไม่ต้องปรุง ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม หรือไม่ต้องปรุงเลยครับ พยายามหลีกเลี่ยงน้ำตาลให้มากที่สุดครับผม ข้อที่2ครับ หลีกเลี่ยงครับสิ่งที่เปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วครับ ก็คือแป้งครับผม ไม่ใช่ให้งดกินครับ แค่เราเลี่ยงครับ แป้งที่เป็นน้ำตาลเร็วครับ ก็คือแป้งที่มีสีขาว เช่นข้าวขาว ขนมปัง แล้วก็รวมถึงข้าวเหนียวขาวครับเป็นแป้งที่ไม่มีใยอาหารครับจะทำให้เวลาที่เรากินเข้าไปครับจะทำให้เราอ้วนได้เร็วนั่นเองควรเปลี่ยนเป็นแป้งที่ไม่ขัดสีครับเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตครับแป้งเหล่านี้ครับมีกากใยที่สูงครับเมื่อเรากินเข้าไปครับจะทำให้น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายได้ช้าลงนะครับผมทำให้ครับร่างกายมีเวลาดึงไปใช้ตามส่วนต่างๆของร่างกายครับผม โค้ชโจแล้วจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าเราควรกินแป้งเท่าไหร่ดีวิธีง่ายๆเลยครับผมกินข้าวอยู่1จานครับเราก็ลดกินแค่เหลือข้าวครึ่งจานปกติเรากินข้าว2ทัพพีเราก็ลดเหลือ1ทัพพีครับ โค้ชโจร้านข้าวแถวที่ทำงานไม่มีข้าวกล้องทำยังไงล่ะก็จะอยู่ข้อนี้ครับข้อที่3ครับกินใยอาหารก็คือกินผักครับกินผักเข้าไปแทนข้าวกล้องข้าวซ้อมมือต่างๆครับผมมันจะช่วยให้น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของเราได้ช้าลงครับแถมครับผักยังมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอีกด้วยครับคนที่ไม่ชอบกินผักครับก็ควรกินสักหน่อยครับเพื่อเพิ่มใยอาหารให้กับร่างกายของเราข้อที่4ครับข้อนี้สำคัญครับคือกินโปรตีนครับกินโปรตีนน้อยครับร่างกายครับจะดูว่าเราขาดสารอาหารครับเราแล้วครับไม่ได้กินแป้งอิ่มนะครับผมแป้งกินเยอะเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มครับกินได้เรื่อยๆครับแต่ที่เราอิ่มครับเพราะว่าเรากินโปรตีนถ้าเรากินโปรตีนถึงครับเราจะไม่หิวเลยหลังจากช่วงที่เรากินอาหารไปแล้วพักใหญ่ๆเลยนะครับผมแหล่งโปรตีนครับมีอะไรบ้างก็จะมีพวกเนื้อสัตว์ต่างๆแต่ไม่ ทานพวกเนื้อสัตว์ติดมันครับไข่นมกุ้งหอยปูปลาเต้าหู้รวมถึงถั่วต่างๆครับกินแล้วจะอิ่มเพราะว่าเป็นอาหารธรรมชาติเพราะคนส่วนใหญ่ที่ลดน้ำหนักไม่สำเร็จครับเพราะว่าไม่ยอมกินเอาแต่อดอาหารครับแล้วก็ไปโหมออกกำลังกายครับเมื่อเราครับไม่กินอะไรเลยร่างกายของเราจะเอาอะไรไปใช้ล่ะครับผม ให้แล้วครับเราควรปรับเน้นการกินโปรตีนกินพวกผัก จะดีมากๆครับข้อที่5ครับเราต้องกินไขมันครับคนส่วนใหญ่ครับไม่กล้าเพราะกลัวไขมันเพราะว่ากลัวไขมันจะทำให้อ้วนร่างกายก็ต้องการไขมันเช่นเดียวกันนะครับผม วิธีการง่ายๆเลยครับวันนี้ครับเราอยากจะกินของทอดครับวันนั้นให้เรางดกินแป้งไปเลยครับเพราะว่าในชีวิตประจำวันน่ะเราเลี่ยงอาหารพวกนี้ได้ยากมากๆครับหรือว่าบางทีครับเราอยากกิน ก็สามารถกินได้เลยครับแต่เราต้องกินแบบมีความรู้ครับเพราะว่าเราไม่ได้กินของทอดทุกๆวันเลยใช่ไหมครับผมถ้าวันไหนครับเรากินอาหารที่มีแป้งเยอะครับเราก็ไปลดอาหารที่ทอดลงครับผมจะทำให้การลดน้ำหนักนะครับมีความสุขครับไม่ใช่อันนี้ห้ามกินอันนี้กินไม่ได้ครับกินแต่ไข่ต้มอย่างเดียวไม่ใช่ครับผมโปรตีนครับเราต้องกินให้ถึงผักเราก็ต้องอย่าให้ขาดในทุกๆมื้อครับช่วงกินครับให้ปรับแบบนี้ครับจะทำให้เรา ลดเห็นผลอย่างแน่นอนครับผม ตอนช่วงอดเราควรกินอะไรดี ง่ายเลยครับ 3 อย่างคือน้ำเปล่า น้ำชา กาแฟดำครับ ไม่ใส่น้ำตาลครับ ไม่ใส่สารความหวานใดๆทั้งสิ้นครับ ช่วงกินเราต้องกินสารอาหารให้ถึง เพื่อทำให้ช่วงอดไม่หิวนั่นเองครับ ชาสมุนไพรต่างๆก็ได้นะครับ ผมจะเป็นชามะตูมชาพวกใบเตยสมุนไพรครับที่เป็นใบแห้งๆได้หมดครับ ขออย่างเดียวครับที่ไม่มีน้ำตาลครับผมก็ลองเอาไปปรับใช้สำหรับครับคนที่กำลังลดน้ำหนักแบบ IF ครับผมถ้าทำตามโค้ชโจบอกนะครับ รับรองน้ำหนักของคุณนะครับจะลดลงได้อย่างแน่นอนครับผมอันนี้ครับก็คือความรู้ดีๆนะครับที่มาแบ่งปันกับทุกๆคนนะครับ ถ้าใครครับถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆกันนะครับผมและมาเจอกันใหม่กับช่องโค้ชโจสุขภาพดีเรา ปั้นได้ครับใครที่มีปัญหาสุขภาพครับหรือว่าสงสัยอะไรเกี่ยวกับการลดความอ้วนครับก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับเดี๋ยวโค้ชโจครับจะมาตอบให้กับเพื่อนๆทุกคนครับผม แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึง100สูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ 50 60 ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน